นี่ฮะ ที่เพื่อนๆนะครับ จะเห็นได้ว่าตรงนี้มันโล่งอยู่นะครับเนี่ยแหละในมุมนี้แหละครับที่ลุงสันจะทำเป็นนะครับ ชุดนะจุดรวมวงจรไฟนะครับ ระบบโซลาร์เซลล์ของลุงสันที่ลุงสันจะทดลองทำดูนะครับ ลุงสันจะต่อมาจากหลังคาแบบด้านบนลงมานะครับเดี๋ยวลุงสันจะมาทำพื้นตรงนี้นะครับ อ่านะครับเดี๋ยวยังไงซะเสร็จแล้วเรามารับชมกันดูนะครับ อ่าลุงสันถ่ายให้ดูนะครับในสถานที่ที่ลุงสันจะทำก่อนนะครับ เดี๋ยวมารอรับชมกันดูนะครับก็เสร็จแล้วนะครับ ก็เตรียมของเตรียมอะไรเอาไว้นะครับเพื่อที่เดี๋ยวจะทำการนะครับต่อ ระบบเข้าไปกันนะครับ เดี๋ยวจะมาทำการต่อระบบเข้าไปกัน ครับจากที่นะครับ ลุงสันได้ทำการวางแท่นตัวนี้นะครับเพื่อที่จะทำการเอานะครับระบบ ไฟของแผงอมอร์ฟัสนะครับลงมาต่อระบบในจุดนี้นะครับ ซึ่งนะครับเนี่ยลุงสันได้ติดตั้งแผงอมอร์ฟัสไว้ด้านบนนู้นนะครับ สองแผ่น ครับสองแผงแล้วก็เดินสายไฟลงมา <coughs> เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็คือเดี๋ยว จะมาทำการ นะครับติดตั้งแผง charger นะครับแล้วก็แบตเตอรี่นะครับ พ่วงกับไปกับไปกับแบตเตอรี่นะครับ ครับมารอชมกัน ในมุมนู้นนะครับมุมนู้นลุงสันก็คิดว่าลุงสันจะแกะออก <coughs> แล้วทำเป็นกังหันนะครับกังหันปั่นไฟแทน ครับลองทดสอบทดลองทำกันดูนะครับ อ่ะนะครับหลังจากที่นะครับลุงสันได้ทำแท่นตัวนี้เสร็จขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว วันนี้ลุงสันก็จะมานะครับติดตั้งนะครับแผงวงจร ครับทำแผงวงจรแล้วตัวนี้นะครับที่ว่ายังใช้การได้ดีอยู่ ครับสำหรับไอ้เจ้าตัวนี้นะครับ ที่ลุงสันลองกันในคลิปที่แล้วนะครับเกิดนะครับอาการ น่าจะพังแล้วล่ะครับเพราะลุงสันเองก็ซ่อมไม่เป็นก็เอาไว้ก่อนนะครับ นี่ลุงสันก็มานะครับวางแบตเตอรี่นะครับเอาแบตเตอรี่มาวางตัวนี้เป็นระบบยี่สิบสี่โวลต์นะครับ ลุงสันจะดึงมาหานะครับอ่า อ่า ยู พี เอส เครื่องใหญ่นะครับระบบยี่สิบสี่โวลต์นะครับส่วนนะครับอีก นะครับคู่นี้ นะครับลุงสันก็จะชาร์จไฟเอาไว้ก่อนนะครับเพื่อ เพื่อที่ลุงสันจะไปหาซื้อไอ้เจ้าเครื่องสำรองไฟนะครับ ระบบสิบสองโวลต์มาใช้นะครับลุงสันคิดว่าจะนำเอาไปใช้กับคอมพิวเตอร์ก็ไม่รู้ว่าจะใช้ได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวมาดูมาชมกันนะครับหลังที่หลังจากที่ลุงสันนะครับ ได้ต่อสายฟัดลงมานะครับ ระบบหนึ่งนะครับชุดหนึ่งนะครับ ลุงสันก็ได้ต่อนะครับ เส้นนี้นะครับมาเข้าเจ้า control ตัวนี้นะครับเป็นระบบสิบสองโวลต์คือตัวนี้นะครับ ระบบสิบสองโวลต์นะครับ ส่วนอีกเส้นหนึ่งนะครับเส้นนี้นะครับเส้นนี้ ลุงสันก็ต่อมาอีกระบบหนึ่งนะครับมาเข้าเป็นระบบยี่สิบสี่โวลต์ตอนนี้นะครับกระแสการชาร์จ ก็ชาร์จอยู่ที่ ยี่สิบหกจุดแปด เจ้า charger ตัวนี้นะครับ ทาง ทางนะครับทางทางร้านทางที่ลุงสันเคยดูในนะครับรีวิวเขาบอกว่าห้ามใช้กระแสเกินนะครับ ตอนนี้ลุงสันใช้ไปแล้วนะครับใช้ไปแล้วแต่ไม่รู้นะครับว่ามันจะพังง่ายหรือเปล่า เดี๋ยวลองมาดูกันนะครับทดสอบทดลองดูกันวันนี้วันนี้แดดก็ยังไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับ ลุงสันก็ลองทำไปยังมีอีกนะครับลุงสันยังต้องมี ใส่ชุด ระบบสวิตช์เปิดปิดอีกนะครับแล้วก็จะมามีทำเป็น ช่วงนี้ลุงสันจะทำเป็นแอมมิเตอร์แล้วก็โวลต์มิเตอร์นะครับเพื่อที่ทำการวัดกระแสการจ่ายโหลด
ก็นะครับ
หลังจากที่นะครับลุงสันได้ทำการนะครับ ชาร์จแบตเตอรี่นะครับ เริ่มแรกทีแรกลุงสันว่าจะเดินแบบระบบนะครับ นะครับ สิบสองโวลต์หนึ่งชุดยี่สิบสี่โวลต์หนึ่งชุดนะครับแต่ตอนนี้นะครับลุงสันได้ทำการนะครับ ใช้ เจ้าชาร์จ solar charger ตัวนี้นะครับชาร์จเป็นระบบยี่สิบสี่โวลต์นะครับเข้าด้วยกันทั้ง ทั้งหมดเลยนะครับ เพื่อนะครับลุงสันจะทำการ ชาร์จแบต นะครับเจ้าสี่ก้อนนี้แต่เป็นแบตเก่านะครับก็ยังคงพอจะเก็บประจุไฟได้นะครับ นะครับ หลังจากที่เมื่อสองชั่วโมงที่แล้วนะครับลุงสันได้ ครับทำการทดลองเปิดไฟในห้องนะครับก็ เป็นผลสำเร็จนะครับ ก็คือระบบของลุงสันนะครับไม่มีการตัดกระแสเลยนะครับก็ใช้ได้นะครับตลอด นะครับการกับการที่ลุงสันลองนะครับทดสอบทดลองกับเครื่องสำรองไฟ ยู พี เอส เครื่องนี้นะครับ ที่ลุงสันก็จะต่อลงมาแบบนี้นะครับต่อลงมา เข้า กับที่นะครับ terminal นะครับ แล้วก็ต่อมาเข้ากับเบเกอร์เบเกอร์นี่ลุงสันใช้เฉพาะ charger กับแบตเตอรี่นะครับ ส่วน เครื่องสำรองไฟ ยู พี เอส นะครับระบบยี่สิบสี่โวลต์ตัวนี้ลุงสันก็จะต่อเข้ามาเป็น แบบนี้นะครับ เข้าต่อตรงเข้าแบตเตอรี่ไปเลยนะครับซึ่งจะ ดูรกๆนิดนึง <coughs> ซึ่งการทดสอบทดลองก็สำเร็จนะครับ ตัวนี้นะครับ คือสวิตช์เปิดปิดนะครับ สวิตช์เปิดปิดที่ลุงสันต่อออกมาจากนะครับ เครื่องสำรองไฟ ยู พี เอส เครื่องนี้นะครับเพื่อทำเป็นการตัดต่อนะครับระบบ ซึ่งลุงสันได้กดสวิตช์ทิ้งเอาไว้แล้วนะครับแต่เวลาลุงสันจะใช้นะครับ ลุงสันก็จะใช้วิธีเปิดสวิตช์ ตัวนี้แทนนะครับ ดูนะครับ นะฮะตอนนี้ระบบเริ่มทำงานแล้วนะครับ ระบบเริ่มทำงานแล้ว นะครับ เริ่มทำงานแล้ว ก็จะกินกระแสอยู่นะครับนิดหน่อย นะครับพอลุงสันจะทดสอบทดลองการใช้โหลดนะครับ โหลดของลุงสันก็ ใช้ได้หลอดไฟดวงนั้นนะครับหนึ่งดวงนะครับหลอดไฟหนึ่งดวงนะครับ แล้วก็ นะครับ ครับแล้วลงมานะครับ ลงมานะครับ จากหลอดนู้นนะครับลงมาก็จะเห็นนะครับ อีกหนึ่งหลอดอยู่ตรงนี้นะครับ นะครับแล้วก็จะมาแผงนี้ แผงชุดบัตรกรีนะครับ แล้วก็เป็นอ่าไอ้เจ้าตัว นะครับชาร์จแบตเตอรี่นะครับโทรศัพท์ ซึ่งตอนนี้ลุงสันเสียบคาไว้นะครับเสียบเอาไว้นะครับเปิดสวิตช์เอาไว้ด้วยนะครับนะครับ เปิดสวิตช์เอาไว้นะครับบัตรกรีนะครับลุงสันก็ได้ทำการเสียบเอาไว้นะครับเพื่อจะทำทำการจะทำการถ่ายวิดีโอ ให้ได้รับชมกันนะครับ พัดลมนะครับลุงสันก็เปิดเอาไว้แต่เป็นพัดลมตัวเล็กนะครับลุงสันรันตัวใหญ่ไม่ได้ นะครับ แล้วก็มีหลอดไฟ หลอดนี้อีกหนึ่งหลอดนะครับ แต่ไม่สามารถใช้กับหลอดยาวนี้ได้นะครับ ตอนนี้ลุงสันก็ กำลังคิดค้นอยู่นะครับว่าจะทำหลอด แอล อี ดี นะครับขึ้นมาเพิ่มอีกนะครับในระบบ สิบสอง โวลต์ นะครับ ซึ่งการทดสอบทดลองของลุงสันนี้นะครับเป็นไปด้วยดีนะครับถามว่าสำเร็จไหมก็สำเร็จนะครับเป็นไปด้วยดี ลุงสันไม่ได้ใช้ไฟบ้านนะครับไม่ได้ใช้ไฟของ การไฟฟ้าเลยนะครับ ลุงสันใช้ของครับ สองแผ่นนะครับที่ลุงสันได้ทำการติดตั้ง อันนี้ก็จะเป็นห้องทำเครื่องบินนะครับ ของลุงสันก็จะดูรกๆนิดนึงนะครับ ครับนี่คืออุปกรณ์นะครับที่ ทำเอาไว้นะครับยังไม่ได้เก็บเลยนะครับ นะ กระแสถ้ามีแดดนะครับจะเห็นได้ว่านะครับ แดดตอนนี้แรงนะครับแดดแรง นะฮะแดดแรง ครับ แดดแรงมากนะครับก็ ด้านนู้นก็จะเป็นแม่น้ำนะครับ ทางนี้ก็จะมีลม ถ้าลุงสันคิดว่าจะทำนะครับกังหันปั่นไฟฟ้านะครับอ่ากังหันปั่นไฟนะครับ ลุงสันคิดว่าน่าจะทำได้นะครับน่าจะสำเร็จ นะครับจะทำระบบเดียวกับแบบนี้แหละ นะฮะ นี่ สำหรับไอ้เจ้าเครื่องสำรองไฟ ยู พี เอส เครื่องนี้ของลุงสันที่ เจ๊งไปแล้วยังไม่ได้ทำการซ่อมก็คงจะต้องหยุดพักเอาไว้ก่อน นะครับสำหรับวันนี้แล้วนะครับ ลุงสันก็ นะครับ ก็รู้สึกดีใจนะครับที่ทำ ของพวกนี้ ออกมาด้วยนะครับความสำเร็จนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ หากพี่ๆเพื่อนๆนะครับ เห็นว่าคลิปวิดีโอของลุงสันนะครับมีประโยชน์นะครับ ก็ลุงสันก็ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์กด Subscribe นะครับกดติดตามให้ลุงสันด้วยนะครับให้ลุงสันได้มีกำลังใจนะครับทำ คลิปวิดีโอนะครับต่อไปนะครับ ให้มีกำลังใจทำคลิปวิดีโอต่อไปสำหรับวันนี้แล้วลุงสันก็ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีนะครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ ขอให้ทุกๆท่านพ้นภัยจากโควิดนะครับสวัสดีครับ